สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 6 มีนาคม 2558 ค่ะ สำหรับราคาทองคำในระหว่างวันนะคะ ราคาทองคำปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องตามแนวโน้มขาลงทั้งระยะสั้นและระยะยาว โดยราคาทองคำมีโอกาสลงไปทดสอบจุดเดิมที่ทองบาทละ 18,300 หรือ 1,190 ดอลลาร์ต่อออนซ์ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐหลายตัว โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร สำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำมีแนวโน้มปรับตัวลงต่อทดสอบจุดต่ำเดิมที่ทองบาทละ 18,300 หรือ 1,190 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ เวลา 2 ทุ่มครึ่งมีการจ้างงานนอกภาคเกษตร อัตราการว่างงาน ค่าจ้างต่อชั่วโมง และดุลการค้า และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ